เราสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะสำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ก็คือสีไม่สวยแต่ถึกทนนะคะ รุ่นนี้ Toyota Tiger ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะ มี roll bar ด้านหลัง มีกันชนท้ายนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยเป็น power ขับขี่วิ่งได้ใช้งานได้งานหนักได้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น รถยังเดิมๆอยู่ค่ะ น็อตไม่ขยับ เล่มชุดโอนมีครบนะคะ ราคาตามสภาพนะคะ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท สนใจต้องการเจรจาต่อรองหรือว่านัดดูรถท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงก่อนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารได้ทดลองขับ ด้วยตนเองค่ะก่อนตัดสินใจนะคะ แอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นตามข้อมูลที่ผู้ขายลงไว้เท่านั้นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ